พี่เคนถามถึงเรื่องละครนิดนึงค่ะ
ครับ
ปีนี้มีแน่
ก็ใกล้ปิดแล้วครับ น่าจะประมาณ80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับก็เหลืออีกนิดเดียวแล้วครับนิด
ๆเออ นิดนึง
ตั้งแต่พี่เคนเล่นมาพี่เคนนับไหมว่ามีดารามาร่วม
เดียวแล้วครับ
นับกี่
แจมทั้งหมดเท่าไหร่
กี่คนรับเชิญเยอะ
คน กี่
เออ
มาก
กี่สิบชีวิต
เพราะเราเข้าทุกฉากนะเราต้องนับได้นะ
รายชื่อมันเยอะมาก
ครับเยอะมากจริงๆครับ ต้องขอบคุณ พี่ๆน้องๆนักแสดงทุกๆคนเลยนะครับ
อ่า
อืม
ที่มาแบบว่าแบบให้ใจผม
อืม
กับคุณหน่อย แล้วก็มาช่วยมันทำให้แบบว่างานเรามันก็ดูแบบว่าโอ้โหว้าวจริงๆอะไรเงี้ยด้วยการที่ทุกๆคนมาอะไรเงี้ยครับ
เออ
แล้วก็มันเหมือนกับว่า ผมเชื่อว่า พอทุกคนเขารู้สึกว่าเฮ้ยพี่เคนเขาแบบ นี่เหมือนเป็นงานของเขาเขาตั้งใจนี่เป็นความฝันของเขาเนี่ยก็ผมก็เลยรู้สึกว่าทุกคนเขาก็เหมือนกับว่าอยากมาเติมเต็มความฝันของผมให้มันเป็นจริงอะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็ขอบคุณมาก
เออ หลายคนสงสัยเรื่องอืม
โทรหาเองใช่ไหม
แต่ละคน
ใช่ครับอะไรที่ไม่เคยทำทำหมด
<laughs> พี่เคนหลายคนสงสัยเรื่องค่าตัวว่าแบบว่ามันจะต้องจ่ายยังไงเพราะแต่ละคนที่เราเอามาเบอร์แบบ
ทำไมเรื่องนี้แบบพี่เคนแบบเต็มที่
อู้ฟู
ไม่ใช่
ก็
มาก
เล็ก
แต่อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ละคนเลยครับ
ๆ
ค่ะ
ก็คือก็ถ้าคนที่เขาคิดเราก็จ่ายครับ
อืม เอาแซวมีคนไม่คิดก็มี
อ๋อ
ก็มีครับก็อย่างคนก็อย่างชมพู่เราก็จ่ายเป็นอะไรนะจับฉ่ายหนึ่งหม้ออะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ผมไม่ว่ากัน
โอ้ โอ้
เออเออเออ
เพราะว่าคือจริงๆอ่ะแค่มานี่ผมก็รู้สึกเพราะว่า
ค่ะค่ะ
ดีใจ
จริงๆเอาจริงในฐานะที่ผมเป็นผู้กำกับเงี้ย
อืม
คือผมไม่เคยเป็นผู้กำกับมาก่อนนี่เป็นครั้งแรก
ค่ะ
อืม
ในชีวิตมันใหม่ แต่ถ้าคนที่เขาให้ใจแปลว่า คือเขาไม่รู้แหละว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เขามาทำให้ผมเนี่ยมันจะดีหรือไม่ดีคือคนมาเล่นอะไรก็เราก็ต้องรู้ใช่ไหมว่าเราจะไป
ค่ะ
อืม
ทำอะไรกับพี่เขาวะแต่เหมือนกับว่าตอนนี้ทุกคนแค่รู้สึกว่า
เออ
ไม่ คือถ้าเป็นพี่หนูไปอะไรเงี้ยคือเขาให้ใจมาแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็
ได้หมดทำอะไรก็ได้
ต้องขอบคุณจะคิดหรือไม่คิดเราก็ต้องแล้วแต่
ค่ะ
ผู้มาเลยครับ
พี่เคนโทรไปนี่ต้องเกริ่นก่อนเลยเหรอคะว่าเป็นเรื่องที่พี่
ค่าตัวอืม
เรื่อง
กำกับพี่อยากทำเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยเกริ่น
อืม
ต้อง
ประมาณไหน pattern ไหนที่เราเกริ่นเขาว่าประมาณนักแสดงประมาณ30 คน
คือ
pattern ไหน
ใช่ครับคือเราต้อง เขาเรียกว่าอะไร
ขาย proposal ไหมคะพี่
เราต้องขายแรงบันดาลใจของเรา
อ่
ค่ะ
ก่อน
า
ว่าทุกผมเชื่อว่าทุกคนเขาเซนส์ได้ว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่มาจากตัวผมจริงๆมาจาก
อืม
ความรู้สึกนึกคิดของผมผมอยาก
ค่ะ
present นั่นแหละมันถึงทำให้น้องเขาอินตามกับคือถ้าเราไม่อินกับโปรเจกต์เราเงี้ยคนอื่นเขาก็จะแบบว่าอะไรอะไรเงี้ยคือผมก็ต้องมีความมั่นใจในสิ่งที่ผมนั้นแต่หมายความว่าไม่ใช่ทุกคนจะตอบรับคนที่ปฏิเสธก็มีและผมก็เข้าใจเพราะว่าตัวผมเองจริงๆแล้วผมก็ปฏิเสธงานคนอื่นเยอะเหมือนกัน
อืม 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 อ่า
มันก็เป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่าตัวพี่ชมพู่นี่คือแปลกสุดเลยไหมคะตั้งแต่ทำงานวงการบันเทิงมาเป็นจับฉ่ายหนึ่งหม้อเนี่ย
ตั้งแต่ทำ
ก็เลยเซตเป็น standard ใหม่ขึ้นมาต้องขอบคุณชมพู่มากทำให้หลังจากนั้นน้องๆที่มาก็อาจจะเริ่มโอเคคนนี้ขออันนี้คนนี้ขอก๋วยจั๊บคนนี้ขอ
ค่ะ อ๋อ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณชมพู่มากครับครับ
ค่ะ
กว่าตารางคิวกันได้ลงตัว
<laughs>
ใช่อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แต่เรา ก็หาเวลากันจนได้คือน้องๆบางคนก็แบบว่างวันนี้อะไรเงี้ยวันนี้ไม่ว่างแต่สุดท้ายเราก็รวบรวมมาได้จนเกือบจะหมดแล้วครับตอนนี้เหล
อืมื
ออีกแก๊งเดียวซึ่งแก๊งนี้นี่
ยากเหรอคะ
ว้าว
แก๊งไหนฮะประกาศตามเลยไหม
ถ้ามานี่โอ้โห
ว้าวเลยอะคะ
ก็
ติดต่อไปแล้ว
คือมาทีเดียวทั้งแก๊งอะคือไม่ได้มาแบบว่าใครคนใดคนหนึ่งอะไรเงี้ย
โอ้
ช่วงวัยไหนประมาณไหนเป็นผู้จัดหรือยังไงคะพี่เคนเป็นแก๊งผู้
โอ้โห อะไรนะครับ
เป็นแก๊ง
จัดหรือแก๊งนักแสดงหรือยังไง
เป็นแก๊งนักแสดงที
ขาใหญ่ไหมฮะ
่ฮอตทุกคนนะเอาอย่างนี้ดีกว่า
แสบ แสบไหม
อ๋อ
เป็นแก๊งนักแสดงที่เป็นเพื่อนสนิทกันแล้วฮอตทุกคนฮอตหมดเงี้ย
อเล็กบอยปกรณ์
จะมีผู้หญิงอยู่5คนและผู้ชายอีก1คนซึ่ง เดี๋ยวถ่ายแล้วเดี๋ยวจะมีข่าวเดี๋ยวจะรู้ครับเป็นอุบเป็นเซอร์ไพรส์ไว้ก่อน
อ่าโอเค จะได้เห็นเมื่อไหร่ละครพี่เคนนะคะประมาณปีไหนปีหน้าไหม
ปีนี้แน่นอนครับปีนี้แน่นอนครับน่าจะก่อนปลายปีหวังว่านะครับหวังว่าครับได้ชมแน่นอนครับ
ปีนี้
การทำงานของพี่เคนเขาเป็นผู้กำกับด้วยแล้วก็สวิตช์ตัวเองไปแสดงด้วยมันเหนื่อยสนุกยังไงบ้างคะ
ก็เหนื่อยครับเหนื่อยมากเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราภาระความรับผิดชอบของเรามากขึ้นแล้วเหมือนว่าพอเราผู้กำกับเองเราก็มีความรู้สึกเหมือนพ่วงตำแหน่งผู้จัดไปด้วยน้องที่มาเราก็เหมือนกับว่าต้องดูแลเขาต้องคอยเอาใจใส่ต้องอะไรหลายๆ part เงี้ยแต่ว่า จริงสิ่งที่เราทำให้เราทำได้คือเหนื่อยแต่เรารู้สึกว่าเราทำได้เพราะเรารู้สึกว่า มันเป็นงานของเราแล้วก็มันเป็น passion ของเราจริงๆที่เราแบบว่าเราอยากทำสิ่งนี้มันถึงได้ไม่งั้นผมคงตายไปแล้วจริงๆนะ <laughs> เพราะว่าเราทำแบบนี้ตลอดแล้ววันที่ไม่ถ่ายผมก็ต้อง ไปดู location ไป block shot ไปทำทุกอย่างที่ทีมงานเขาทำกันไปนั่งประชุมไปอะไรมันเหมือนว่าผมทำงานเกือบจะ7วันอยู่แล้วอะแล้วก็วันที่อยู่หน้าเซตผมก็ต้องมากำกับแล้วก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาแต่ก็มีน้องที่ช่วยเป็นผู้กำกับร่วมนะครับแล้วก็มีน้องที่เป็นDP
อืม อืม อืม
เป็นช่างภาพเป็นอะไรก็คือเป็นทีมงาน รุ่นใหม่พอสมควรที่ผมหามาจากการที่ผมเจอแล้วก็รู้จักกันก็มารวมตัวกันอยู่ในนี้ครับ
แต่คนสงสัยว่าทำไมพี่เคนแบบควบหลายตำแหน่งมากในกองนี้
ใช่ <laughs> วิ่งไปวิ่งมา
เพื่ออะไรคะพี่เพื่อที่จะเก็บประสบการณ์เองหรือว่าต้องการที่แบบว่า save งบให้กับ บริษัทหรือยังไงฮะ
ให้กับพี่หน่อย
<laughs> คือจริงๆจริงๆเรื่อง ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง save งบเลยคือแรกเลยเหมือนกับว่าคือผมมันมีไอเดียนี้ขึ้นมา
ค่ะค่ะ
อืมอืม
เหมือนกับว่าช่วงโควิดนี่แหละเราเริ่มว่างเริ่มอะไรเราก็
อืม
มีไอเดียที่มันรู้สึกว่ามันก็ตลกตลกดีแปลกๆดีอะไรเงี้ยแล้วก็ลองเอาไอเดียเนี้ยไปคุยกับทางช่อง
อ่า
ค่ะ
อ่า
ช่องก็บอกว่าก็แบบ
ก็ซื้อ
ก็แปลกดีนะน่าสนใจอะไรเงี้ยลองไป
อืม
develop มาซิไปพัฒนามาอะไรเงี้ยก็ตอนนั้นมีเวลาเยอะมันก็เลยทำไปเรื่อยๆเริ่มมีพี่ที่เขียนบทคุยกันไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยจนมันกลายเป็นรูปเป็นร่างจนคือตอนแรกอะผมไม่ได้มองว่าผมจะกำกับหรอกผมกะว่าผมต้องหาผู้กำกับมาแต่ผมอะแค่เป็นคนคิดเรื่องคิดพล็อตเรื่องขึ้นมา
อืม อ่า อืม
ก็ยังมองว่าเราต้องอยู่ในฐานะนักแสดงนี่แหละแต่พอสุดท้ายแล้วอะก็คือพอยิ่งเราเขาเรียกว่าอะไรยิ่งเราอินกับมันมากเท่าไหร่ก็เลยยิ่งรู้สึกแบบ
อืม อืม
โหจะไปหาแบบใครมากำ
อ่าไม่มีใครรู้ดีเท่าเราแล้วเออ
ใช่ประมาณอย่างนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆอะผมรู้ว่าคนเป็นผู้กำกับอะเหนื่อยแค่ไหนจากการที่เราเป็นนักแสดงแล้วเราเห็นว่าโหความรับผิดชอบมันคนละแบบ
เออ อืม
อืมคนละเรื่องเลย
ว่า มันคนละเรื่องกันเลยอะไรเงี้ยแต่พอไปถึงจุดนั้นจริงมันกลายเป็นว่า ผมกลับแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้กลัวกับความเหน็ดเหนื่อยหรือไม่ได้กลัวกับความที่ว่าปัญหาที่มันจะต้องเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วผมก็รู้อยู่แล้วว่ามันเราผมมาทำเนี่ยมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
อุปสรรคมันเยอะการแก้ปัญหาการอะไรอะไรเงี้ยครับแต่ก็มันก็ผ่านมาได้
อ่ะ ใน part คุณพ่อ
ก็คือแสดงว่าเรื่องนี้ก็ไม่หวังกำไรเลย
เดี๋ยวต้องไปคุยกับคุณหน่อยนะเรื่องนี้
อ่า
ก็ดูทุกคนเหมือนมางานการกุศลหมดเลยงานร่วมด้วย
เรื่องการเงิน
ต้อง
ช่วยกัน
ไปคุยกับคุณหน่อยนะไม่รู้ตอนนี้หน้าเขียวแล้ว
การเงินต้องให้คุณบุษกร
เออ